มหินทาอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูสวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ มาเตรียมความพร้อมรถนะครับแทรกเตอร์มหินทราสามหนึ่งสี่ศูนย์ สี่สิบแรงม้าคันนี้นะครับจะนำไปส่งคุณลูกค้าที่ต่างจังหวัดนะนะครับเซตนี้เลยก็คือไม้มีดดันดินหน้าผานพวนแล้วก็โรตารี่เนาะแต่วันนี้นะครับจะมาแจกโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับผมแจกโปรโมชั่นนะครับ รถแทรกเตอร์มหินทราสามหนึ่งสี่ศูนย์แล้วก็สามหนึ่งสามหกรุ่น Tech Pack นะราคาที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทราคาเท่ากันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสามหนึ่งสามหกนะครับรุ่น Tech Pack แล้วก็สามหนึ่งสี่ศูนย์นะครับ สี่สิบแรงรถแมนนวลคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะโปรโมชั่นของเราวันนี้นะครับเราแถมฟรีทันทีนะครับชุดใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ ผานพวนด้านหลังนะผานพวนคุณลูกค้าเลือกได้นะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นห้าจานหรือหกจานนะ นะครับผมส่วนโรตารี่นะครับคุณลูกค้าซื้อเพิ่มเนาะเป็นโรตารี่ยี่ห้อสยามอิมพลีเมนต์นะครับเซตนี้นะครับผมเซตนี้เราขายที่ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะ นะครับก็คือตัวรถหนึ่งเอ่อตัวรถ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแถมสองชิ้นนะครับผานหน้าแล้วก็ผานพวนนะ ส่วนโรตารี่นะครับเมตรหกห้าสยามอิมพลีเมนต์นะครับทางบริษัทเราขายรถแทรกเตอร์สามหนึ่งสี่ศูนย์เซตนี้ในราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะนี่ นะครับ ราคาตรงนี้เลย ราคาดีมากนะแทรกเตอร์รุ่นนี้ก็ แรงๆเหลือๆเลยครับเครื่อง สองพัน ซีซีนะ นะครับในคลาสสี่สิบแรงรู้สึกว่าที่เป็นรถนานะที่เป็นรถนาตัวตัวเล็กๆแบบเนี้ย รู้สึกว่าจะเป็นรถค่ายมหินทรานะครับค่ายนี้ที่ให้ ซีซีของเครื่องยนต์นะครับที่สูงมากนะครับผม อ่านี่นะถึง สองพัน ซีซีเลยนะผานพวนก็ลูกค้าเลือกเป็นหกจานนะครับ ตัวนี้นะแล้วก็ของแถมนะครับของแถมเพิ่มเติมที่นอกเหนือจากอุปกรณ์ต่อพ่วงสองชิ้นนะก็จะมีชุดปั๊มลมนี่เลยนะครับปั๊มลมแล้วก็ พร้อมอุปกรณ์นะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง อ่าเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ อืม นี่นะก็จะมี นะครับ มีเสื้อ นะครับ เสื้อทำงานนะครับแล้วก็ กระบอกอัดจระบีจระบีเนาะประแจเลื่อน นะครับสายลมหัวเติมลมอะไรพวกนี้นะครับหัวปืนฉีดลมเนาะ นะครับเซตนี้ก็คือแถมไปกับกับตัวรถเนาะ นะครับแล้วก็ เซตของแถมจาก ตัวรถนะครับผมตัวนี้จะเป็น วัสดุสิ้นเปลืองเนาะนะครับก็จะเป็น พวกไส้กรองต่างๆนะครับจะอยู่ในนี้เนาะเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน นะครับโอ้เยอะแยะเลยมีกระเป๋าให้ด้วยนะกระเป๋าไหมนี่ นี่กระเป๋ามหินทรานะโอ้ แล้วก็ไส้กรอกโอ้โห โอ้ใช้กี่ปีถึงจะหมดนี่ เยอะแยะเลยครับท่านผู้ชมมีกองไฮดรอลิกนะเนี่ย นี่นะกองอากาศ กองไฮดรอลิกหนึ่งสองสาม กองอากาศกองเครื่องโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยครับท่านผู้ชมนี่นะโอ้ของแถมเยอะมากนะ นี่กองโซล่า โอ้มีอะไรบ้างนี่ทำไมมันเยอะจังเยอะจัดนะครับของแถมที่มาจาก เอ่อเมืองนอกนะที่เขาแถมมาให้นะ โอ้โห รู้สึกว่านี่นะ น่าจะใช้ สองสาม ปีก็ไม่หมดนะเนี่ย นะครับของแถมเซตที่เขาเอ่อแถมมาจากจากโรงงานเขาเนาะนะครับ โอเคเนาะ แล้วก็ เอ่อมีปั๊มลมเนาะ มีชุดอุปกรณ์ที่ทางบริษัทของเราแถมไปแล้วก็ นะครับอุปกรณ์ที่มาจาก ประเทศ ที่ผลิตนะครับลายโรงงานที่ผลิตนะครับผม คุณลูกค้าจะได้รับนะครับเซตนี้เลยนะในราคาที่ ห้าแสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะถ้าไม่เอาโรตารี่นะ นะครับอ่าถ้าไม่รวมโรตารี่ถ้ารวมโรตารี่ด้วยก็ นะครับห้าแสนเจ็ดหมื่น ห้าพัน บาทนะครับโรตารี่เป็นของดีเลยนะเป็นของอ่าสยามอีพีเมนต์นะครับรุ่นหัวเกียร์อิตาลีนะตัวนี้นะ นี่ นะครับงานสวยได้มาตรฐานนะครับ อ่าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจรถแทรกเตอร์มหินทรานะทุกรุ่นนะครับทางบริษัทของเรามีจำหน่ายตั้งแต่รุ่นยี่สิบเอ็ดแรงยี่สิบเจ็ดแรงม้านะครับเข้าร่องอ้อยนะถ้าขยับมาเป็นรถนาก็สี่สิบแรงม้าแล้วก็สามสิบหกแรงม้านะ อ่าขยับมาเป็นรถอเนกประสงค์ก็ห้าสิบแรงม้ารถไร่ก็หกสิบห้า เจ็ดสิบห้าแล้วก็เก้าสิบสองแรงม้านะทางบริษัทของเรามีจำหน่ายนะครับ อ่าอยากสอบถามเข้ามาที่นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์นะทีมงานมหินทราอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับพร้อมบริการคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับผม ถึงบ้านคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ วันนี้มาส่งไกลถึงสุพรรณบุรีนะ <laughs> นะครับ คุณพี่เขาก็ หาข้อมูลนะครับใน Facebook นะครับแล้วก็เจอ เฟซของผมแล้วก็สั่งจองออนไลน์มาทาง Facebook ของเรานะครับ ก็ใช้ระยะเวลาเดินสินเชื่อกับธนาคารทิสโก้อยู่ประมาณห้าวันนะครับผม สินเชื่ออนุมัติก็ ส่งมอบรถทันทีเลยเก็บเงินดาวหน้าบ้านนะครับเก็บเงินดาวหน้าบ้านด้วย นี่ ตอนนี้ก็กำลังเอารถลงนี่ครับคุณลูกค้าของเรา อ่าสาธิตการไถนะครับแต่ไถไม่เข้าครับดิน แน่นมาก ดินมันแห้งเกินไปนะครับผม เห็นนะ นะ
แต่ผมว่ามันแรงไง ฟังรีวิวว่าดูว่าคิดเอามาพัฒนาแล้วเออ แต่พูดถึงของขายรถดีกว่ารถ เออ
มันตัวเนี้ย